เอ้าคนเราก็ต้องละเมอดิเหี้ยงานเหนื่อย
แล้วถ้าระยออ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่หนักอีกตัวแล้วมึงอ่ะอีกตัวแล้ว
อ้าว
เอาเพื่อนกูด้วยขอโทษขอโทษรักกันรักกัน
โคตรกลัวกลัว
บางพอโอ้ยเหี้ยแม่งขึ้น top 2คนเลยว่ะที่สองกระจอกเหี้ย เหี้ยบารมีคนอย่างกูไม่ได้หรอกมึงอ่ะเหี้ยกระจอก
กูยอมรับก็ได้เหรอ กูจะไม่เถียงอะไรมึงเลยกูจะยอมรับทุกอย่าง กูจะอยู่ใต้ร่มเงาบารมีมันตลอดไปเลยเพื่อนเลย
Reload.
มึงก็รู้ดิมึงก็รู้ดิดีนะเพื่อนรักกูห้ามไว้แต่ตรงนั้นเจอแน่
กูกลัวแทน
เอาเหี้ยแรงเลยใส่กูแล้ว
กูกลัวแทนตายก่อนอ่ะ
กูจะบ้าตายกูตายก่อนพวกมึงแน่เหี้ยขำ
มันจะขำทำไมนักหนาว
เอาก็เพื่อนเขามีความสุขอ่ะ
ไม่กูมีความสุขกูจะปวดหัว
ใช่กูตายเลย
อ้าว
เอ้า
อ้าวไอ้เชษ
ไม่มีอะไรทำเลยกูว่า
แล้วหัว
ไปให้มันคิวก่อนตัวนี้
หลัง
หลัง
ไหนวะ
Emergency jab here.
มีควันไอ้เหี้ยโอ๊ตบังกูมองไม่เห็นอะไรเลย
โทษโทษโทษ
แม่งมาอีก
มันก็ด่ามันก็กูพูดไอ้สัตว์กูแค้นไอ้คาร์บอยแต่เจอแค่นี้ต้องชำระไอ้สัตว์แค่นี้ต้องกินน้ำกูหิวโอ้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  โอ้กูต้องกินน้ำแล้วกูหิวกูหิว
เฮ้ยมีคนลงมาโอ้โหแม่งบนตึก ที่เดิมบนตึกที่เดิม
เช่กูมาเช่
บนบ้านเรา
กู
เช่กูมาแล้วเช่
กำลังจุกกูจุกอยู่
ไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
บนดาดฟ้าเลยแทน
กูจุกอยู่
มันอยู่ข้างบน
ไม่ไปเล่นกับเพื่อนไปเล่นกับเพื่อนเอา
ไปไปไป
หลังอาคารหลังอาคารมีคน
ที่ปามาให้นะครับ
โอเคโอเค
Emergency jab here.
แล้วกูวิ่งใส่เลยไง อยู่บนอยู่บนอยู่บน
เจอละ
บนบน
ฮะคุณลวก
อยู่นี่อยู่นี่
ไป
Gas them.
ร้านเพื่อนกูไอ้สัตว์
Bullseye.
ปิดทางนี่ละ
สวยเพื่อนแล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
โอ้ย sniper
Unacceptable.
เอาหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า กำลังยืนส่องเลย
เล่นสไนเป็นปะเนี่ยไอ้สัตว์
ย่า ล่าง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  ขอบคุณที่ชุบครับ
ข้างบนว่ะ
อยู่บน
พี่เหรอ
นี่ข้างบนเนี่ย
นี่ไง
Enemy there.
มันจะใส่หัวกูเยอะ
ระเบิดเลย ถึงวะพอดเป็นไง
อยู่
กูสวดไปไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยเอาไว้เช็ดเช็ดใช้ท่าสังหาร
พวกมึงแม่งมันดีเออ
เออกูแม่งมันดีว่ะพอส
ไม่ใส่ใจเพื่อนไง
นั่นไง ยิงมาจากไหนวะ
รักกูแยะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
รักกูแยะคือกูเห็นแล้ว มึงก็มารักกู
Emergency jab here.
ขอโทษครับขอโทษ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยกูคิวอย่างนี้เหรอ
กูยังไม่ได้บอกไอ้เลยขอโทษครับ
Enemy there.
เหี้ยอะไรก็ผิดจังหวะนี้
Yeah. Pathetic.
เกิดเป็นโอ๊ตอะ
เหมือนกูไปขี้ใส่หม้อข้าวบ้านมันไว้อะ
<laughs> เหี้ยโดนสอง ทาง
Emergency jab here.
ล้มตัวนึงข้างล่างตัวนึงข้างล่าง
มีอีกฟอส
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว สวย
เหมือนมีอีกเหมือนมีอีก
จัดการเลยเพื่อน
จัดการเลยครับเดี๋ยวกูขอซื้อของ
เออตัวนู้นตัวนู้น กดแคบมาร์กไม่ได้ว่ะเฮีย
<laughs> คนละเกมที่
ๆหมอกลาง
อ้าวกดผิด
กลางก็ใช้ไม่ได้อีก
ใช่
แต่เอ้ยกดผิดกดผิด
เอ้าโอกลางไม่ใช้ไม่ได้เหรอ
ใช่ของกูใช้ไม่ได้กูเสีย
มีเมื่อกี้ได้ยินเสียง ใครอุ้ยอาใส่
ด้านบนป่ะ
น่าจะชั้นบน
มาแล้วเช็ด ไดเอ็น
ดีมากเพื่อน
มองเท่งไปแล้วเหรอ
สวยสวยไม่ใส่ไม่ดูไอ้เหี้ย
มันน็อกนี่
ขอโทษขอโทษมองไม่เห็น
ไม่ใส่ใจไม่ได้มองไม่เห็นไม่ใส่ใจเดี๋ยวหลัง6 โมงเจอกันหลังลงนอนนะเดี๋ยวคุยกับพี่นะ
อืม
<laughs>
Gas them.
หัวแตก
สวย
แม่นจัง
เหลือใครฮะกูไม่ใช่มึง
เออวงโอ้
โอ้วงไกล
โหข้างล่างมีข้างล่างอยู่บน
อยู่ไหนวะในบ้านในบ้าน
น่าจะใช่ อยู่ข้างบนอยู่บนกูบนหัวกู
เดี๋ยวกูตามไปเช็ดกูตามไปเช็ด
ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจเดี๋ยว
We're under attack.
ด้านล่างเช็ด
ให้กู
เออ
เช็ดเช็ด
ปีนขึ้นไปได้
ขวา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 
ยังไม่ move on กันอีกเหรอเนี่ย
Reloading.
มึงวง
ไปวงก่อนไหมเข้าวงก่อนเถอะเช็ดไป
เจ็ด
เฮ้ยตีนข้างบนเดี๋ยวมันก็ลงมามันก็ลงมา
ตามตัวมึงอยู่อ่ะ
สวยครับ
Reloading.
สิริชัยเพื่อนรัก
เราเวลา
ด้านหน้า
สิริชัยเพื่อนรัก
ด้านหน้ามีเหตุปะทะ
วิ่งไปก่อน
เฮ้ยบนตึกมี เทียบเลย
โอ๊ยไอ้สัตว์อยู่ข้างหลังกู
เอ้าเขาอยู่ไหนวะ โอ้โหไกลเกิน
ได้อยู่ได้อยู่อยู่อยู่บนหลังคาได้อยู่หลบอยู่
ไม่
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ขวามือหลังรถ หลังรถเลย
มา
อ๋อเจอละ
พอดลงมาลงมาลงมา
Reloading.
หึ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่
สำรวยบนตึกเจออะไรปะ
เจอด้านนอกด้านนอก
ไม่อยู่บนหินนะอยู่บนรถอยู่หลังรถอะ
ไม่มันย้ายมาแล้วมันย้ายมาแล้ว
กูมีสไนแต่ว่า
ย้ายเป็นกสิกรแล้วมั้ง
คากูไม่มีสโคป
โอ๊ยไอสัตว์เอ้ยซ้ายกูอีก
เอ้า
ซ้ายเหรอเฮ้ยเลิฟ
เดี๋ยวกู
อยู่ข้างนอกเหรอคอส
ใช่อยู่ข้างนอก
ไม่มันอยู่ข้างใน
ไม่กูอยู่ข้างใน
Stay alive. I'm on my way.
สู้ๆยืนขึ้นมาให้กำลังใจด้วย
ใส่ไปเสีย
ใครวะ
เฮียกดผิด
ที่กูซื้อรถมาขี่ดีกว่า ไม่เคยเอารถมาขี่แบบนี้เลย
โอ้
ให้ปาระเบิดมา
มันบดาฟ้าปลามา
เพื่อน แป๊บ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  แป๊บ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 
Gas them.
ไอ้เหี้ย
ดันฟ้าลงไปแล้วดันฟ้าลงไปแล้ว
เหรอ
ทำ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 
ตายกันก็คันนี่แหละบนพับจี
บายบาย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว
รอกูด้วยรอกูด้วย
จะรอเลยควาย
แล้วกดออกยังไงนะ
F กด F
คนหลังคนหลัง
ตาม มีคนยิงมึงด้วยยิงรถพวกมึง
แป๊บนึง ล่อไปล่อไปกูเล็งมันอยู่
กูเล็งด้วย สวยน็อกไหมล่ะ
ไม่น็อก เกือบ
อยู่บนหลังคาบนหลังคาลงมาแล้ว
Gas them.
ขึ้นไปอีก
Bullseye.
กูรถมาขี่เหี้ยครับ
มีคนโดดร่ม
คนละตีป่ะมันยิงกันอยู่
กดอะไรบีบแต่วะ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
นิสก็
Reloading.
มันกลับเข้าไปข้างในคอสมึงเล่นคนเดียว
อยู่บน
ข้างในแหละคอส
ไหน ที่จะเติมคอสหน่อยดิ ข้างในมีสอง ไปหมดแล้วทางเลิฟ
Reloading. Emergency jab here.
เฮ้ยเฮ้ย มาจากไหนวะ
เข้ามาช่วยหน่อยเข้ามาช่วยหน่อย
หลัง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 
ไปช่วยคอสหน่อย
sniper sniper
ตาย
สวย
ตรงไหน
ด้านบนเป็นไงบ้างวะเฮ้ยมีคนลงมาเพิ่มด้านบน
มีตรงไหนอีก
คอสปะ
Enemy there.
เราขยับมาเล่นตรงนี้ไหมแค่ไปเล่นอะไรใต้บ้านมันอ่ะ
Reloading.
กำลังไป
อยู่บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
Reloading.
มันต้องลงมามันต้องลงมา
ลงแล้วลงแล้ว
Gas them.
หลังกำแพง
Reloading.
สู้กันมันเลยมึง
ก่อแตก
ไปละ โดดลงมา
โดนลงมาโดนลง
ล่วงหนึ่ง
Enemy there.
น็อกน็อก ก็แตกแล้ว ตาย ด้านนอกว่ะ ตรงไอเชด ฝั่งไอเชด
สแกน3 2 1
Enemy there.
วงบีบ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 
ขาดไม้รู้
ปั๊มยาปั๊มยาพี่
มันดัด
มีคนโดด
โก้โก้โก้
เข้าไปเข้าเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยไม่เคลียร์
โอ้ ไม่เอ้ยด้านนอกอีก มันจะแทนทางนู้น
โหเยอะยังวะหลังคา
หมดยัง
โอ้
Using bandage.
โอ้ข้างนอกสองตัว
คอร์สเกิดใหม่
นอกข้างนอก
ต้องการกระสุน
มันเอ้ยบนหลังคา
ตรงกูตายเลยตรงกูตายเลย แล้วก็ข้างหลังไอโอข้างหลังก็ดังเลยบนราคามีโดนลงไปแล้ว
หลังคา ใต้หลังคาอยู่ฝั่งนี้
นอกนอกนอก
ต้องลงหลังคาต้องลง
เฮ้ย เล่นก่อนเล่นก่อน
โอ้ สวย
Emergency jab here.
เฮ้ยมีคนโดดเข้ามาหนีไปหนีไป ปล่อยกูตายปล่อยกูตาย
โอ้กูตายว่ะ
เรียกกูหน่อย
โอ้แม่งอะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
มันยืนรอเลยอ่ะ
เยอะชี้หายเลยเชี่ย
เมื่อกี้ทำไมเห็นเครื่องบินค้างวะ
I long for their despair.
การบินไทยรับคุณเข้าฟ้า โอ้โหลงบ้านเดียวกันหมดเลยเนี่ย
ถึงเหรอ
ถึงวะ
ถึง
แต่กูถึง ใจกูถึง
กูไม่ถึงกูเล่นใต้บ้าน
กูถึงใต้บ้านอยู่
ถึงชั้นสอง ไม่ถึงดาดฟ้าแต่กูถึงชั้นสอง
กูถือเอง
มีคน
จัดกูจะติดแบบเรนโบว์ซิกไม่ได้นะไอ้สัตว์เพื่อนขวางกูไม่ยิงเลยเมื่อกี้กูยิงเพื่อนตัวเองล้ม
กู report อะบอกเลย
กูติดแล้ว
เล่นเยอะเกินไอ้เหี้ย
เอ้ยเล่นบ่อยเกินฉันติดเลย
เอาก็เล่นเยอะจริงๆแล้ว
แล้วเพื่อนรักไปทำเพื่อนกู ไม่ต้องมา
เฮ้ยหลังเข้า
ใคร มาคนเดียวด้วย
ไม่เหมือนมี
เออมี
<laughs>
มี
อ๋อ
บนหัว
Enemy down.
ปืนกู
มาทำไมตรงนี้เยอะแยะวะ
มาเล่นเกมเรื่องของเขาอีก
มา
พวกมึงเล่นกันตรงไหนเลยเนี่ยข้างใน
ไล่หลังมาเรื่อยๆลงตรงตึกที่เราลงประจำแล้วก็ไล่หลังมาเรื่อยๆเพราะว่า airdrop เราจะมาตกข้างหลังตลอด
ไม่กูอยู่รอบนึงแต่ แต่ว่า อืม
เราไล่เก็บไปแล้วเราก็ไปจบที่ airdrop แล้วก็ค่อยวิ่งกลับมาบวกอีกที step พวกกูเล่นอย่างนี้ตลอด
เกมนี้ลายบินของเครื่องบินก็บินลายเดิมตลอดเนาะ
ป่ะโหลดเอา
ไม่มันจะต่างกันอยู่แต่ด่านมันเล็กอ่ะมันโดดตรงไหนก็
เฮ้ยใครใช้
ไอคอสไอคอสไอคอสใช้ จะตกใจไอคอสมันใช้คอสใช้เอ
ใช่หมด นึกว่าจะลงแล้ว
ใครสั่งสเลดวะ
ถ้าถึงตรงนั้นมันถึงปะวะไม่ถึงดิไกลเกิน
Weapon here.
แต่เขามันเปิด skill เหรอเมื่อกี้ cooldown นานป่ะคอส
อืม นานอยู่นะ
Weapon here.
นานอยู่นะ
90ป่ะ
มันยังไม่หมด
มันต้องรอหมดด้วยถึงจะนับ cooldown เหี้ยนานแล้วน่ะ
19 18 วิอ่ะ
ฮะ
ฮะ
18 วิได้ใช้อีกรอบ
What the fuck
ก็ ไม่นานนะ
ไอ้ skill วางลงศพอ่ะนะ
ใช่
เชี่ย
แล้ว skill อีก skill หนึ่งอ่ะ
เออสแกนน่ะ
29 วิ
สแกนอ่ะ
มันสแกนใช่คล้ายๆข้างคาวอะสแกนเสียง
แกนอันตรายเนี่ยถ้าสมมติว่ามี skill กันตายตัวเองด้วย boost ตัวเองแล้วก็มีสแกนรอบตัว ไม่น่าเล่นกับไอ้เหี้ยนี่ในพื้นที่มัน
<laughs> ไม่ควรยุ่งกับทีมมันด้วยเฮีย
เล่นไกลก็ไม่ใช่ว่าจะชนะมัน
ทั้งทีมเลยอ่ะ นี่ไงสแกน
เนี่ยกูใช้ได้อีกแล้ว
อืม
มันสแกน
การจะเอาคาใช่ไหมหมอ
อืมว่าจะเอาขา
หาปืนก่อน เอาไป
กูเห็นแล้ว
เห็นแล้วละ
กูยังไม่เห็น
Enemy there.
เห็นละ เหี้ยมุมกูต่ำไป
รอบ
Enemy there.
หนึ่งปาร์ตี้
เข้าละ
เข้ามาเล่นในวงก่อนไหมขึ้นตึกบ้านเราก่อนบ้านเราอยู่ในวงเรา
ป่ะ
ตึกบ้านเราอยู่ในวง
เฮ้ยไอเชด
โอ้ยเหี้ย
Gas them.
บอกว่ากลับมาก่อน
ลูกซองไฟลูกซองไฟ
Down!
อู้
This is unacceptable.
หนึ่งตี้
หมดเลยเหรอ
นี่หนึ่งตัว
หนึ่งปาร์ตี้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชียร์แล้วกูไม่ได้ลูกซองไฟมาแล้ว ตังค์กันก็
We're under attack.
อันนั้นนะ
ถอยออกมาเล่นไกลๆได้ปะ
sniper
ถอยออกมาได้ปะ
Using bandage.
เล่นข้างล่างเลยก็ได้ปะ
ตียังใช้ไม่ได้นะ
ข้างล่างก็มี
เฮ้ยเหี้ยแม่งรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้
แกนไงมันก็มี UAV เหมือนกันอย่าลืมดิ
อ่า
Oh, this is unacceptable.
เออว่ะก็ลืมมาสองตัวเลยจัด เหี้ยตีเดิม
หนึ่งปาร์ตี้
มาเล่นตรงนี้มาเล่นตรงนี้
มีคนลงมา โอ้ย
เจอละ
หนึ่งปาร์ตี้หนึ่งปาร์ตี้ตรง
เยอะปืนแม่ง
ตี้เดิมเลย เฮีย
Gas them.
โอ้โหตีเดิมจริง แม่งไล่มาเลยอ่ะ
Taking fire!
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
ว่ามันไม่ใช่ว่ะ
มันไล่มาเลยอ่ะมึง
สโคปมันไกลกว่าวะสู้ไม่ได้
มันจะมีของอะไรปะวะ
ซื้อเพื่อนไม่ได้หมายความไง
ย้าย
มึงยังไม่ถึงพื้นเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตรงนี้
โอ้เหี้ยหมดจบละชีวิต
แม่งเอ้ยของไม่มีแล้วอ่ะ
ว่ามันแปลกๆไว้ตีเฮียเนี่ยหรือว่ามันเห็นวะ
มึงเดินไปไหนมันก็เห็นน่ะกูถึงได้บอกไงว่าจะเปิดถ้าต้องเปิดตอนที่จะบวกกัน เปิดตอนแอบอย่างเงี้ยมันก็เห็นหมดอะ
Taking fire! Down! This is unacceptable.
ไล่ฆ่าหมดเลยนี่หว่าพวกนี้
เส้นนั้นมันไม่ได้เห็นแค่เรานะเว้ยศัตรูก็เห็นนะไอ้เส้นหา
เออแล้วกูไปอยู่ไหนได้บ้างเนี่ย
โอ้โห ลงมาดิแม่งโคตรระยำแม่งไล่ฆ่าหมดเลย
เฮ้ยเห็นกูได้ไง เกือบได้แล้วไอ้สัส
อ่า
ทำไมเป็นได้แค่ที่สองวะ
<laughs>
ทำไมเขาไม่เอาจริงสักทีวะคนนี้
ไม่มีปืนเลย
หรือว่าเขาจริงอยู่แล้วหรือว่าเขามีค่าได้แค่นี้